ครับสำหรับเกร็ดความรู้ใน อี พี นี้ผมจะคุยเรื่องของทำไมบ้านเราต้องมีการวางระบบกันปลวก อันนี้สำคัญนะครับ ผมถือว่าผมให้ความสำคัญมากกับการสร้างบ้านหนึ่งหลัง เพราะว่าตรงข้างล่างใต้คานเนี่ย เราไม่รู้ว่าอนาคตมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ เราต้องมีการวางระบบไว้ให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นระบบ น้ำ ทิ้งระบบน้ำดีระบบท่อทั้งหมดครับที่อยู่ข้างล่างครับ เพื่อที่จะ ให้แน่ใจว่าข้างล่างเนี้ยหลังจากที่เราปิดบ้านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีความปลอดภัย ในระดับที่เราพอใจครับ ตัวตัวที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือเป็นตัว ระบบท่อที่จะใช้ในการ ในการวางระบบเพื่อที่จะ พ่นน้ำยากันปลวกครับตัวนี้ครับจะเห็นว่าตัวนี้ ช่าง เขาจะวางไว้เป็นท่อ ขนาดสองมิลครับเส้นผ่าศูนย์กลาง คือตัวนี้ครับประมาณ ประมาณยี่สิบมิลครับก็คือสองเซนประมาณสอง สองเซนติเมตรตัวนี้เวลามันทำงานยังไงครับตรงนี้เดี๋ยวพอนั้นน่ะ มันก็จะมีกล่องเป็นกล่องมาปิดแล้วก็เพื่อที่จะให้พ่นน้ำยากันปลวกเข้าไปทั้งหมดครับ มันจะออกมายังไงอันนี้วิธีการทำงานของเขา เวลาเวลาพ่นเสร็จนะครับ จะเห็นหัวเหลืองๆนี่ครับเป็นคล้ายๆหัวสปริงเกอร์ครับเวลามันพ่นออกมาเนี่ยหัวนี้มันจะฉีด ฉีดกระจายนี่นี่เลยเหมือนอ่าที่ต่างอย่างเงี้ยครับว่าเราคิดดูว่าเหมือนกับไอ้ตัวสปริงเกอร์ที่เราลดน้ำ หญ้าบริเวณสนามหญ้าเราตัวนี้ก็จะทำงานเหมือนกันครับเมื่อเมื่อใช้แรงอัดในการพ่นน้ำยานี่ตรงนี้ก็จะฟุ้งอยู่ข้างล่างมันก็จะไม่เป็นอันตรายกับคนนะครับเพราะว่า ตัวนี้ เวลาช่างเขาในเชิงก่อสร้างช่างเขาก็จะ ปิดด้วยคอนกรีตเป็นพื้นคอนกรีตของตัวอาคารเป็นพื้นบ้านแล้วก็มีการตกแต่งมีกระเบื้องมีอะไรพวกนั้นก็ว่ากันไปครับแต่ตัวนี้ ที่เขาต้องวางระบบไว้ให้หมดเนี่ยเพื่อที่จะง่ายต่อการ service ง่ายต่อการดูแลบ้านเพื่อไม่ให้มี แมลง มี ปลวก ประเภทปลวก ประเภทที่มันเป็นอันตรายต่อตัวของอาคารแล้วก็ตัวของเฟอร์นิเจอร์ของบ้านครับตัวนี้ผมวันนี้ผมก็พามาชมว่าวิธีการเดินเขาเขาก็จะเดินข้างคานอย่างนี้ครับจะเห็นว่าทุกบล็อก ของตัวของ ของห้องในห้อง ในห้องเนี้ยทุกบล็อกเลยเขาก็จะมีการเดินไว้แล้วก็ main ทั้งหมดแต่ละห้อง จะเดินออกไปที่ ตำแหน่งเดียวครับเพื่อที่เขาจะ service ได้ครับก็วันนี้ผมพามาชมเรื่องของ การทำ ระบบกำจัดปลวก ซึ่งผมให้ความสำคัญมากกับการทำงานอาคารที่ เป็นคานคอดินหรือว่าคานที่ที่อยู่ชั้นล่างสุดของตัวอาคารครับ ก็สำหรับวันนี้ลาแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ